มันเติบโตขึ้นทุกครั้งเลยค่ะ จาก ห้า ปีมาเป็น แปด ปีมันเห็นความแตกต่างว่า Manduka ในประเทศไทยมันเติบโตขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นมากขึ้นมากขึ้นทุกครั้งที่จัดงานค่ะ
ครับ
แรกๆ อย่างแรกเลยคือโยคะ mat ค่ะ แล้วก็เป็นโยคะที่เป็นเสื่อโยคะที่ชอบมากที่สุดแล้ว แล้วก็เป็น black mat เท่านั้นที่ชอบใช้ แต่ว่าเวลาใช้ฝึกฝึกจริงๆใช้ black mat นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องไปสอนหรือว่าไปฝึกข้างนอกจะใช้ Pro Light ค่ะ ความทนทาน ความหนึบ แล้วก็การที่มันช่วย support ข้อมือนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดมันรู้สึกว่ามันสัมผัสลงไปแล้วมันรู้สึกว่าใช่ อืมรู้สึกมีความภูมิใจมากที่ได้เป็น brand ambassador นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะคะ กับการที่เป็นครูโยคะ แล้วก็ได้มาเป็น brand ambassador ให้กับ Manduka นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วผลสุดท้ายก็คือรู้สึกดีใจที่ mat ที่เราชอบอะคือ Manduka นะคะ แล้วเขาก็เลือกเราให้มาเป็น ambassador ให้เขาด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับปีที่ แปด การก้าวย่างสู่ปีที่ เก้า แล้วก็ก้าวต่อไปเรื่อยๆของ Manduka รู้สึกว่ามันเป็นการเติบโตที่ค่อยๆเติบโต แต่ว่ามีความสุขแล้วก็อบอุ่น แล้วก็เติบโตด้วยความรู้สึกดีๆ กับคนใน community ของโยคะค่ะ
Will I be there to protect you? Will I keep